สวัสดีครับ YANAKON Channel ครับ สัปดาห์นี้มาติดตามข่าวสารความคืบหน้าของมาตรการต่างๆกันนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะยังไม่มี มาตรการอะไรที่จะต้องมีการเปิดหรือประกาศนะครับ ที่จะต้องดำเนินการรับสมัครหรือลงทะเบียนนะครับ แต่ก็มีความคืบหน้า พอสมควรในเรื่องของมาตรการใหม่ๆที่ทางรัฐบาลที่ทางกระทรวงคลังได้มีการเตรียมการเพื่อที่จะดำเนินการในระยะ ถัดไป ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือ เรื่องของตัวเลขการว่างงานนะครับ ตัวเลขก็ค่อนข้างน่าตกใจ ตอนนี้เรามีจำนวนผู้ว่างงานสะสมนะครับเป็นหลักล้านคนนะครับเป็นหลักล้านคนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้หลักใหญ่ใจความก็จะเน้นไปที่การพยายาม ให้ประชาชนและนักศึกษาจบใหม่มีงานทำให้มากที่สุดนะครับ ฉะนั้นแล้ว ในเร็วๆนี้นะครับก็จะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ ซึ่งดำเนินการโดยภาครัฐนะครับรวบรวมตำแหน่งงานนะครับเป็นหลักแสน ตำแหน่งนะครับ และให้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดและเข้าไป หาตำแหน่งงานนะครับ ที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับเป็นการอำนวยความสะดวก ในเรื่องของการจับคู่คนกับงานนะครับนี่คือมาตรการที่ กำลังดำเนินการอยู่และคาดว่านะครับประมาณภายในเดือนนี้นะครับก็จะมีการเปิดตัวแอปพลิเคชันนี้อย่างเป็นทางการนะครับบางแหล่งข่าวมีการ แจ้งชื่อของแอปพลิเคชันแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันในสัปดาห์หน้านะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ เน้นย้ำให้เห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาลในเรื่องของการกระตุ้นการจ้างงานก็คือ การให้สินเชื่อธุรกิจประเภท SME นะครับก็คือธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ มีการให้สินเชื่อนะครับไป สำหรับธุรกิจที่จะจ้างงานใหม่นะครับในช่วงนี้นะครับก็จะได้สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับ ก็ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังภาคธุรกิจนะครับ ที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการต้องการที่จะช่วยกระตุ้นการจ้างงานในท้องที่เพราะตอนนี้แน่นอนครับ กำลังแรงงานทั้งประเทศเราเหลือเฟือนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอัตราการว่างงานก็สูงฉะนั้นแล้วใครที่สนใจสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำก็เข้าไปศึกษาข้อมูล ในส่วนของ ธนาคารของรัฐได้นะครับไม่ว่าจะเป็น SME Bank นะครับหรือออมสินนะครับลองไปสอบถามดูได้เพราะตอนนี้มาตรการก็ผ่านครม.แล้วคาดว่าอีกไม่นานก็จะมีการดำเนินการปล่อยสินเชื่อประเภทนี้นะครับ จะเห็นว่าความเคลื่อนไหว ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็จะวนเวียนอยู่ที่การ ส่งเสริมการจ้างงานนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเรื่องของสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะครับ ถ้าใครนะครับลงทะเบียนไว้ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับก็รอติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวเพราะว่ามีการ ให้ข่าวโดยภาครัฐว่าจะมีการเพิ่ม สิทธิประโยชน์ บางรายการนะครับอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายและค่าเดินทางนะครับ ในสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์รอติดตามข่าวครับจะมีการประกาศว่า จะมีการสนับสนุนวงเงินเพิ่มเติมในส่วนนี้ด้วยแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่รัฐบาลจะผลักดันมาตรการนี้ให้มีการใช้สิทธิ์กันมากขึ้นเพราะมันเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของภายในประเทศโดยตรงนั่นเองนะครับนี่คือภาพรวมนะครับของ ข่าวสารที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์นี้นะครับ ย้ำอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เงินเยียวยาต่างๆนะครับไม่มีรอบใหม่ไม่มีเพิ่มไม่มีขยายเวลานะครับที่เห็นออกมานะครับข่าวทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงแค่ข่าวที่ไม่มีแหล่งที่มาเท่านั้นนะครับหลายท่านก็คงทราบแล้วว่าข่าวในลักษณะนี้ก็ยังมีอยู่แต่ถ้าหากว่าเราผู้บริโภคสื่อนะครับผู้อ่านข่าวรู้เท่าทันเราก็จะไม่สนใจข่าวพวกนี้ไม่ต้องกดเข้าไปดูนะครับจะทำให้สื่อพวกนี้ก็จะหายไปเองฉะนั้นแล้วขอเน้นย้ำให้ติดตามข่าวสารจากทางภาครัฐเป็นหลักนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็คร่าวๆอาจจะยังไม่มีมาตรการอะไรที่ ชัดเจนที่จะต้องดำเนินการนะครับแต่ก็ขอสรุปภาพรวมของสัปดาห์นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครคิดว่า ข่าวนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่ท่านรู้จักนะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่อง YouTube YANAKON Channel ก็ ช่วยกดติดตามไว้เพื่อที่เราจะได้มาพบกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ